แกะกล่องเครื่องฟอกอากาศนะครับ ยี่ห้อ WORLDTECH นะครับ เขียนว่าเครื่องฟอกอากาศคืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อสุขภาพที่ดี Air Purify นะครับ รุ่นนี้เป็น ดับเบิลยู ที พี สามสิบ นะครับ และตอนนี้เราก็กำลังแกะกล่องกันครับ นี่ด้านใน ด้านในกล่องครับ หยิบออกมา ถือด้วยมือเดียวได้นะครับ ขนาดไม่ใหญ่เกินไปนะครับ นี่ในกล่องก็จะมีคู่มือใช้งานนะครับ พร้อมกับรีโมทครับ นี่รีโมทอันเล็กแบบนี้ครับ นี่ Air Purify นะครับ ดึงสลักออกมาแบบนี้นะครับ นี่มีฐานหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องดูก่อน อ่าโอเคครับ มีฐานเหมือนฐานนาฬิกานะครับ กลมๆครับ และที่รีโมทตรงนี้นะครับ ก็มีปุ่มเปิดปิดโหมด sleep นะครับ การทำความสะอาด การจำการจำกัดควันนะครับ และตรงนี้เป็นการตั้งเวลาและความ แรงลมนะครับ มาดูหน้าตาของเครื่องฟอกอากาศตัวนี้กันดีกว่านะครับ ด้านหน้าก็เรียบๆแบนๆแบบนี้นะครับ ซึ่งรอบตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ โอเคครับ นี่ด้านหลัง ด้านข้างครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ก็จะมีเหมือนมอเตอร์พัดลมนะครับ อยู่ด้านหลังแบบนี้ด้วยครับ นี่แกะด้านหน้าแกะได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้เป็นสายไฟครับ โอเค เราต้องแกะฝาด้านหน้าออกก่อนนะครับ ซึ่ง นี่ด้านในเครื่องก็จะมีแผ่นกรองอากาศแบบนี้ อันนี้เป็นเม็ดอะไรนะครับเนี่ย
เม็ดกรองอากาศ
เม็ดกรองอากาศ อันนี้เป็นแผ่นกรองด้านหน้า ฟิลเตอร์เนาะ น่าจะเป็นประมาณแบบฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์ด้านหน้าใส่แบบนี้
อันนี้ต้องดึงพลาสติกอะไรออกหรือเปล่าครับ อันนี้
ไม่ละใช้ได้เลย
นี่คืออะไร
ไว้เอาไว้เอาไว้แบบเปลี่ยนไง เอาไว้จับเปลี่ยน
โอเค ด้านในก็มีพัดลมนะครับ พัดลมดูดอากาศออกไปนะครับ
ดูดผ่านตัวนี้เข้าไปตรงนี้
ใช่
แล้วก็ปล่อยออกด้านหลัง
และอากาศบริสุทธิ์ก็จะออกมาด้านหลังแบบนี้นะครับ
มันเป็นของ handmade ของไทยอ่ะ เป็นของไทย
อ๋อ เป็นของไทย โอ้โห
อ่าแน่นละ
โอเค ประกอบแน่นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ อันนี้คือปลั๊กนะครับ เราดึงสาย เสียบไฟแบบนี้ออกมา แล้วเราก็ประกอบกับที่เดิมครับ นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้นะครับ ก็อากาศไม่ได้ดูดเข้าด้านหน้าโดยตรงนะครับ จะเป็นการดูดเข้าด้านข้างตัวเครื่องตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ประสิทธิภาพหรือการดูดอากาศนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กดูกันเลยครับ นี่เมื่อเสียบแล้ว ก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้นะครับ มีไฟกระพริบตรงที่ปุ่มเปิดปิดครับ และหน้าปัดที่แสดงก็จะมีความแรงลมตั้งเวลากำจัดควันฟอกอากาศและโหมดนอนหลับนะครับแต่ลองกดสัมผัสที่ปุ่มเปิดปิดตรงนี้ก่อน
สัมผัสได้ไหมเนี่ย สัมผัสได้
อ๋อ สัมผัสได้นะครับ เสียง
ขึ้นฟอกอากาศขึ้น
ความเสียงก็จะได้ยินประมาณนี้ครับ
มีโหมดนอนหลับเลยนะ นอนหลับ
เข้าโหมดนอนหลับเสียงก็จะเงียบขึ้นนะครับ สามารถตั้งเวลาได้หรือเปล่า หนึ่งปุ่มได้เท่ากับเท่าไหร่
ทำไม
สองปุ่ม สามปุ่ม
สาม
สี่ปุ่ม
สี่
ห้า
ได้ห้าจบสี่ถึงห้าชั่วโมง
น่าจะเป็นสี่ถึงห้า ชั่วโมง น่าจะประมาณนี้
สี่ถึงห้าชั่วโมง
ลองความแรงของลมกันดีกว่า ต้องปิดโหมดนอนก่อน อ่ะ ความแรงลมเพิ่มขึ้นนะครับ
อ่ะ หนึ่ง
สอง
สองกำจัดควันนะ
ขึ้นออโต้เลยนะครับ
สามก็แสดงว่ามี
สามเบอร์นะครับ
ความความแรงลมจะเป็นโหมดโหมดนอนหลับ
เบาสุด
ฟอกอากาศ
อากาศระดับสองกำจัดควันระดับสาม
เบิก แล้วก็กำจัดควันระดับสามแรงสุด
ก็คือพัดลมมีสามระดับนะครับ เบากลางและพัดลมสูงสุดนะครับ พัดลม ลม ลมก็จะออกมาจากด้านตรงนี้นะครับ อากาศที่กรองแล้วก็จะออกมาจากตรงนี้นะครับ ซึ่งอากาศที่เข้าก็จะเข้าด้านข้างตรงนี้ครับ เข้าด้านข้างและออกด้านหลังตรงนี้ นี่ ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ประมาณหกเจ็ดร้อยนี่แหละ
ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองครับ
หกร้อย
เดี๋ยวลิงก์และพิกัดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับใครสนใจอยากสั่งซื้อลองไปใช้ราคาไม่แพงเลยครับ ด้วยความเบาเนาะ ความเบาของลมนะครับ ก็ไม่ได้ดังอะไรมากนะครับ แถมมีแผ่นกรองด้วยและใช้งานง่ายนะครับ ลมออกมาจากด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็กดลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะครับ ด้านล่างของคลิปนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ ก็ก่อนจบคลิปกันไปหากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ